มุ่งหน้าสู่ประเทศบัลแกเรีย
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะเดินทางไปที่ยุโรปตะวันออกนั่นก็คือประเทศบัลแกเรียแล้วก็โรมาเนียครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมกันนะครับ
การเดินทางครั้งนี้ไปด้วยสายการบิน Turkish Airlines เขาก็มีอาหารการกินให้พร้อม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ถ้าเดินกับน้องพี่ขอเดินด้วยครับ
ตอนนี้ผมจะต่อเครื่องไปที่ประเทศบัลแกเรียก็คือต้องมาลงที่อิสตันบูลเพราะว่ามันไม่มีบินตรงจากเมืองไทยไปที่บัลแกเรียนะครับนั่นก็คือเมืองโซเฟียเมืองหลวงของบัลแกเรีย
ก็หลังจากที่เดินทางจากเมืองไทยมาถึงอิสตันบูลประเทศตุรกีก็ร่วมสิบกว่าชั่วโมง แล้วก็ต่อเครื่องจากอิสตันบูลมาถึงบัลแกเรียก็ชั่วโมงกว่าๆ แล้วผมก็มาถึงแผ่นดินที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่คนทั้งโลกรู้จักกันดีว่าที่นี่คือต้นกำเนิดของโยเกิร์ต
และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงประเทศบัลแกเรียแล้วนะครับซึ่งผมก็อยู่ในกรุงโซเฟียครับเป็นเมืองหลวงของบัลแกเรียที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือมหาวิหารอเล็กซานเดอร์เนฟสกี้ครับเป็นโบสถ์คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะฮะสวยงามมากๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ใจกลางเมืองโซเฟียนะครับที่ประเทศบัลแกเรีย บอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้ดีมากอากาศหนาวกำลังเย็นสบายนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดองศาห้าองศาแล้วก็มีหิมะตกครับตอนนี้เห็นชัดไหมหิมะโปรยปลายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหิมะคือมีหิมะตกนะฮะตอนนี้ไม่ใช่รังแคนะฮะนี่หิมะนะฮะ เนี่ยตกอยู่เลยครับ รถไฟกลางเมืองที่นี่นะฮะยังอยู่ในรูปแบบของวินเทจแบบคลาสสิกอยู่เลยนะครับตั้งแต่ยุคสมัยที่เขาปกครองโดยคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะ ก็จะมีลักษณะรถไฟแบบนี้ ตอนนี้ก็เดินทางออกมาจากโซเฟียเมืองหลวงของบัลแกเรียนะครับ จะมุ่งหน้าไปที่ลีลานะฮะซึ่งก็เป็นเมืองมรดกโลกนะครับที่มีอารามลีลาอยู่ที่นั่น ตอนนี้ขึ้นมาที่เทือกเขาลีลานะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากเมืองหลวงอย่างโซเฟียเนี่ยประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งหรือเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ที่สำคัญคืออารามแห่งนี้นะฮะเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ นี่คืออารามมรดกโลกลีลาครับ ระหว่างทางก็มาเจอหุบเขาแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยหิมะปกคลุมขาวโพลนไปทั้งภูเขา แล้วก็สวยงามมากๆครับ ดูสิฮะ ดูครับ มันสวยจริงๆอ่ะ มันเหมือนแบบ อยู่บนสวรรค์จริงๆครับ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆครับ และผมก็มาถึงเมืองพลอฟดิฟซึ่งเป็นเมืองเก่าที่อนุรักษ์สถาปัตยกรรมต่างๆเอาไว้ แล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้คือโบราณสถานโรงละครกลางแจ้งแบบโรมันที่มีอายุกว่า สองพัน ปี ส่วนนี้ก็คือวิวจากห้องพักของโรงแรมที่ผมพักครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ ตอนนี้ผมก็มาถึงเมืองเวลิโคทาโนโวนะครับในประเทศบัลแกเรีย ที่เมืองแห่งนี้สวยงามมาก บ้านเรือนของผู้คนก็จะอยู่ตามภูเขานะฮะ สร้างเรียงกันขึ้นไปเป็นระดับ สวยงาม อาจจะไม่ได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรมาก แต่ว่ามันมีเสน่ห์มันมีความคลาสสิกอยู่ในนั้นนะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือปราสาทเก่าแก่ ของเมืองนี้นะครับ ข้างบนนี้เห็นไหมฮะ นี่เป็นปราสาทครับ ผมบอกเลยว่าที่บัลแกเรียเนี่ย <laughs> ไปไหนก็สวย ผมยังหาจุดไหนที่มัน มันแบบมองข้ามไปไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้อะไรเงี้ยไม่มี ส่วนใหญ่คืออยากจะจอดแวะถ่ายรูป อยากจะหยุด นั่งดูยืนดูนานๆเขาเรียกว่าความความเก่าแก่ นะฮะความมีเสน่ห์